โมตก
Headshot. Chain headshot.
เฮ้ยเฮ้ย ตายแล้ว มันเกิดใหม่แล้วนะเพื่อน ตายฮ่า <laughs> เอาอันนี้เมืองจีนไงจอมยุทธเมืองจีน
Helmet protection.
หน้าเด้งอีกไอ้เหี้ยเหี้ยจริง นี่ครับโปรไอสัตว์ไอเด็กเหี้ย อยู่ โปรบินในสัตว์มึงดูดิเหินเลยอยู่กับแพงเมืองจีนนี่ ไม่ขึ้นไปซ้ำราคาบ้านเว้ย ใครยิงมึงเพื่อน โห เฮ้ยอันเดียวเดี๋ยวอันนี้สเต็ปกูหยุดหยุดหยุด อันนี้สเต็ปกูห้ามใช้ไอสัตว์
Protection.
เกลียดไอ้บอลที่ผ่ายไอ้เหี้ยชอบหน้าเต็งไอ้สัตว์ ของกูที่มีแต่แตกกับแตก ฮะ เออกูยิงมึงด้วยแหละ กูหลอกไง ใครเข้าเถาะใครเขาส่งกาลิน่าวะ ของมึงมีส่งวะ พี่นนท์แน่เลย
Headshot.
เอ้ยอาร์คก็มาวะ
Chain headshot. Chain headshot.
โปรไอ้เหี้ย โปรไปแล้ว โปรไปแล้วนะบอล
Chain killer.
มันไปแล้วมันออกห้องไปแล้ว ว่าไงใครเข้ามา
Headshot. Chain killer.
อืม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  ใครเข้ามาฮัลโหล
Double kill.
โอ้โหไม่ตายเลยเหรอไม่โดนเลยเหี้ยโดนหน้า
Headshot.
กูเกลียด PB ตอนที่ยิงหน้าเด้งปุ๊บแล้วยิงซ้ำแม่งหัวโยก กูยิงตอนที่มึงกระโดดอ่ะ อ้าวยังไงล่ะนะหัวแตก แน่ ดีแล้ว
Headshot.
ไอ้เหี้ยตัวกระพริบโอ้โหขี้โกงจัดอ่ะ
Double kill.
มึงต้องสังเกตด้วยถ้าฟังเสียง มึงต้องเล่นให้ชินด่านแบบฟังให้รู้ว่าเออลองลอง ว่า เข้ามาหากูดิ เออเด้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 40กูเพิ่งมา เออ ก็มึง
Helmet protection.
อะไรอ่ะโอ้โหน่าเล่นที่โกงว่ะ อ้าวไง ใครอ่ะใครพกไพทอนเอ้ยไม่ใช่ไพทอน ดีเซิร์ตปะ ไพทอนเหรอ ไพทอนกุหลาบอ่ะ อ๋อ เขาเรียกอ่อน โคตรจะตายเหี้ยมีตั้งสองดอกมือต้องดูทีมกูเย็ดแม่ เออ ชนะเออสามสาม ตลกไอ้สัส
Blue team win.